คลิปวันนี้ครับเรานำ Samsung Galaxy Tab เอส เจ็ด FE นำมา compare กับ Apple iPad Air สี่ สองแท็บเล็ตราคาใกล้เคียงกัน รุ่นไหนจะมีข้อดีและก็ข้อสังเกตแตกต่างกันตรงไหนบ้าง เอาเป็นว่าไปรับชมในคลิปวันนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ กับผม Dream m o l y Up Let's go ก่อนอื่นนะครับก็ต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับเราเอามา วี เอส กันให้คุณผู้ชมได้รู้ความเหมือนแล้วก็ความแตกต่าง แล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยจะเหมาะกับรุ่นไหนมากกว่ากันเท่านั้นเอง ไม่ได้มีสปอนเซอร์สนับสนุนแต่อย่างใดเลยนะครับโอเคสำหรับการ วี เอส กันครั้งนี้นะครับเป็นมวยที่ถูกคู่มากๆนะครับตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นแท็บเล็ตที่หลายๆคนเนี่ยเลือกซื้อเลือกใช้แล้วก็นิยมมากๆนะครับอย่างเจ้าตัว iPad Air สี่ นั่นเองนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยก็ค่อนข้างจะจับต้องได้อยู่นะครับกับอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นแท็บเล็ตรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับจากค่าย Samsung นั่นก็คือเจ้าตัว Samsung Galaxy Tab เอส เจ็ด FE นั่นเองบอกได้เลยว่าสองตัวนี้เนี่ยราคาใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับก่อนอื่นเลยเราก็ต้องบอกราคากันก่อนเนาะหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่ามันใกล้กันยังไงนะครับเริ่มต้นที่เจ้าตัว Samsung Galaxy Tab เอส เจ็ด FE ตัวนี้นะครับเพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานนะครับรุ่นที่วางจำหน่ายนะครับก็จะเป็นรุ่น RAM สี่ กิก นะครับ ROM หกสิบสี่ ราคาที่วางจำหน่ายเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับส่วนในฝั่งของ Apple iPad Air สี่ นะครับรุ่นเริ่มต้นนะครับก็จะเป็นรุ่นที่ความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ นะครับเป็น Wi-Fi เนาะราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับโดยปัจจุบันทั้งคู่เนี่ยก็วางจำหน่ายในราคานี้เหมือนกันนะครับโดยผมจะเอา สอง ตัวนี้นะครับก็คือตัว iPad Air สี่ นะครับเป็นรุ่นที่เป็นรองรับ Wi-Fi นะครับยังไม่ใช่ตัวที่รองรับซิมการ์ดนะครับเพราะว่ามันเป็นราคาที่ใกล้เคียงกันกับเจ้าตัวนี้นะครับมา วี เอส กันเนาะโอเคก่อนอื่นเลยเราก็รู้แล้วนะครับในด้านของความจุที่เท่ากันเนี่ยจุดแตกต่างจุดแรกนะครับก็คือเจ้าตัว Samsung เนี่ยมีการรองรับซิมการ์ดนะครับหรือว่าการใช้งาน แอล ที อี ได้นั่นเองส่วนในตัวของ iPad Air สี่ ตัวนี้นะครับยังใช้งาน Wi-Fi อยู่นะครับยังไม่สามารถใช้ซิมการ์ดได้เนาะโอเคก่อนอื่นเลยมาพูดถึงในด้านของการดีไซน์บอกได้เลยว่าการดีไซน์เนี่ยแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับขึ้นชื่อว่าแบรนด์ที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นคู่แข่งกันตลอดกาลนะครับอย่าง Apple กับ Samsung เนี่ยการดีไซน์ของเขาเนี่ยก็จะแตกต่างกันอยู่พอสมควรเลยนะครับด้านของ Apple เนี่ยบอกได้เลยว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับว่าการดีไซน์ของเขาเนี่ยดูเรียบหรูนะครับมีสไตล์การวางกล้องหลังของเขาเนี่ยก็จะดูไม่เกะกะจนเกินไปมีโลโก้ Apple ตรงกลางตัวเครื่องนะครับแล้วก็เขียน iPad ข้างล่างนิดนึงส่วนการดีไซน์หน้าจอเนี่ยก็จะมีรอยบากนะครับตามสไตล์ Apple เลยนะฮะอ่าก็จะประมาณนี้เนาะส่วนในด้านของฝั่ง Samsung ครับเรียกได้ว่าการดีไซน์ของเขาเนี่ยแอบคล้ายอยู่เหมือนกันเนื่องจากว่าการดีไซน์ข้างหลังของเขานะครับค่อนข้างที่จะดูเรียบหรูเหมือนกันแต่ว่าจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับแล้วก็โลโก้ Samsung เนี่ยจะอยู่ข้างๆตัวเครื่องเนาะการวางกล้องหลังเนี่ยก็จะเรียงตรงลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีการสกรีนนะครับ เอ เค จี ตรงนี้นั่นเองการดีไซน์หน้าจอเนี่ยก็จะเป็นการดีไซน์แบบโอ้โหเขาเรียกว่าอะไรอะแบบเสมอไปหมดเลยนะครับไม่ได้มีรอยบากหรือว่าไม่ได้มีติ่งอะไรเลยนะครับเพราะว่ากล้องหน้าของเขาเนี่ยจะวางไว้บนแถบตรงนี้นะครับซึ่งเอาจริงมันก็ไม่ได้ดูใหญ่หรือว่าเกะกะเลยนะครับส่วนตัวผมมองว่าพอดีซะด้วยซ้ำเอาตรงๆนะครับ texture การจับถือเนี่ยทั้งคู่เหมือนกันเลยเพราะว่าพื้นผิวข้างหลังของเขานะผมเรียกได้ว่าแทบจะเหมือนกันเลยนะครับก็คือมันมีความด้านนิดนึงนะแล้วก็ มีความมันแล้วก็ไปเกิดรอยนิ้วมือง่ายอะไรประมาณนั้นการดีไซน์ข้างหลังเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลยนะแต่ว่าแตกต่างกันที่สีแล้วก็วัสดุต่างๆนะมันก็อาจจะไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็มีความคล้ายกันนิดนึงนั่นเองนะครับส่วนในด้านของน้ำหนักตัวเครื่องนะครับคุณผู้ชมอาจจะเห็นได้แล้วนะว่า iPad นะครับกับเจ้าตัว Tab เอส เจ็ด FE เนี่ยขนาดแตกต่างกันนะครับในฝั่งของ iPad เนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบแปด กรัมนั่นเองนะฮะส่วนในฝั่งของ Tab เอส เจ็ด เนี่ยจะให้มาที่ หกร้อยแปด กรัม ซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าเจ้าตัว Samsung เนี่ยใหญ่กว่านะก็ต้องให้น้ำหนักที่เยอะกว่านะแต่ส่วนตัวผมมองว่าถ้าถือจริงๆเนี่ยเราก็แยกไม่ออกหรอกว่าอันไหนมันหนักกว่ากันนะครับแต่มันก็จะมีความรู้สึกอยู่นิดนึงซึ่งมันก็ต่างกันแค่ร้อยกว่ากรัมเองนะมันก็ไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นนะครับส่วนตัวผมมองว่ามันก็เบาเหมือนกันทั้งคู่นะครับพกพาสะดวกเหมือนกันด้วยนะฮะส่วนในด้านของหน้าจอนะครับฝั่ง iPad นะครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ สิบจุดเก้า นิ้วนะครับในฝั่งของ Samsung เนี่ยให้มาที่ สิบสองจุดสี่ นิ้วเลยนะครับโอ้โหต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับในฝั่งของ Samsung เนี่ยจะให้ขนาดหน้าจอที่ใหญ่กว่าแต่ว่าในด้านของความละเอียดนะครับ iPad Air สี่ จะให้ความละเอียดมาเยอะกว่านะครับนั่นก็คือ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบคูณสองพันสามร้อยหกสิบ พิกเซลนะครับเอาจริงมันก็ไม่ได้ละเอียดต่างกันมากขนาดนั้นนะส่วนตัวผมมองว่ามันก็ไล่ๆเลี่ยๆกันนะครับมันแค่อัตราส่วนแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับในฝั่งของ Samsung เนี่ยจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยคูณสองพันห้าร้อยหกสิบ พิกเซลนั่นเองนะครับเอาจริงมันก็ขึ้นอยู่กับอัตราส่วนด้วยแหละส่วนตัวผมค่อนข้างที่จะชอบความละเอียดทั้งคู่นะส่วนตัวผมให้มันเสมอกันแล้วกันในด้านของความละเอียดนะครับเพราะว่ามันก็พอๆกันนะฮะส่วนในด้านของชนิดหน้าจอนะครับในฝั่งของ iPad ครับเลือกใช้เป็น Liquid Retina ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับหรือว่าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ธรรมดานั่นแหละนะฮะส่วนฝั่ง Samsung เนี่ยเลือกใช้เป็น ที เอฟ ที แอล ซี ดี นั่นเองซึ่งก็จะเป็นการพัฒนาจอของทั้งคู่เองนะครับก็คือเอาจอ แอล ซี ดี มาพัฒนาเองนั่นแหละส่วนตัวผมมองว่าในด้านของหน้าจอเนี่ยผมค่อนข้างผิดหวังกับฝั่ง Samsung มากเลยนะเนื่องจากว่าเขาควรที่จะให้จอเป็น AMOLED มาได้แล้วนะครับแต่เขาให้มาเป็น ที เอฟ ที อันนี้ผมก็แอบน้อยใจนิดนึงส่วนในฝั่งของ iPad อันนี้ก็ท้อใจแล้วนะครับบอกเขายังไงก็ให้มาเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี อยู่ดีนะครับยกเว้นว่าคุณเนี่ยจะใช้เป็น iPad Pro นะครับตัวนั้นเนี่ยไม่ใช่นะฮะโอเคสำหรับในด้านของหน้าจอเนี่ยผมมองว่าทั้งคู่เนี่ยมันแตกต่างกันอยู่แล้วเนื่องจากว่าอัตราส่วนก็ไม่เท่ากันแล้วนะครับในด้านของขนาดหน้าจอเนี่ยแตกต่างกันอยู่แล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกันจริงๆนะครับในด้านของการดูสื่ออะไรต่างๆการใช้งานโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆเนี่ยทั้งคู่ใช้งานได้พอๆกันนะครับแต่ถ้าพูดถึงความสวยงามจริงๆเนี่ยผมก็ต้องยกให้ Samsung นะครับรู้สึกว่าจอ ที เอฟ ที ตัวนี้ของเขานะครับจะได้มีการพัฒนานะครับให้ดูสวยกว่าจอ แอล ซี ดี ปกติทั่วไปนะผมมองว่า Samsung เนี่ยจะดูสวยกว่านั่นเองในด้านของการดู Netflix การดู YouTube อะไรต่างๆเนี่ยผมให้ Samsung เยอะกว่านะครับส่วนถ้าเกิดว่าเป็นโซเชียลหรือว่าการท่องเว็บอื่นๆเนี่ยผมมองว่าทั้งคู่พอๆกันนะใช้งานได้ปกติเลยส่วนการ touch เนี่ยถามว่าทั้งคู่เนี่ยมีอัตราการ touch เพี้ยนไหมหรือว่าอัตราการตอบสนองนิ้วเนี่ยเร็วขนาดไหนผมต้องบอกว่าถ้าเอามาเทียบกันจริงๆนะผมก็แยกไม่ออกเหมือนกันนะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมีการตอบสนองการ touch ที่ค่อนข้างจะรวดเร็วพอๆกันเลยนะครับผมรู้สึกว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ต่างกันสักเท่าไหร่การ touch เนี่ยสิบเต็มสิบนะครับสบายๆลื่นๆเลยนะฮะไม่ต่างกันเนาะในด้านของการรองรับปากกานะครับอันนี้ก็ต้องบอกเนาะในด้านของฝั่งเจ้าตัว Samsung Galaxy Tab เอส เจ็ด FE ตัวนี้นะครับแถมปากกา S Pen มาให้เนาะซึ่งก็จะเป็น S Pen รุ่นปกติเนาะส่วนในฝั่งของ Apple iPad นะครับตัวนี้เนี่ยอยากจะได้ปากกา Apple Pencil เนี่ยจะต้องซื้อเพิ่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดพิจารณาจุดหนึ่งก็ได้ ส่วนถ้าเกิดว่าใครนะครับรู้สึกว่าเฮ้ย Apple Pencil เนี่ยมันคุ้มกว่านะครับอาจจะเอนเอียงไปในฝั่งของ iPad ก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ว่ากันเนาะ ส่วนตัวผมมองว่าปากกาทั้งคู่เนี่ยใช้งานได้ดีพอๆกันเลยนะ แต่ว่าฟังก์ชันต่างๆเนี่ยอาจจะขึ้นอยู่กับ ยู ไอ ตัวเครื่องแล้วก็ความถนัดของแต่ละคนมากกว่านะครับบางคนอาจจะใช้งานพวกแท็บเนี่ยสะดวกกว่า หรือว่าบางคนอาจจะใช้งานพวก iPad สะดวกกว่าแบบนี้ก็ได้นะ ส่วนตัวผมมองว่าอันนี้ไม่ซีเรียสนะ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยใช้งานปากกาได้ดีเหมือนกันเลยนะครับ ไม่เพี้ยนไม่อะไรเลยนะครับ การลงลายเส้นการ drawing หรือว่าการเขียนอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าทั้งคู่เนี่ยมันไม่ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าการลงสีหรือว่าอะไรเนี่ยฝั่ง iPad น่าจะได้เปรียบกว่านะครับ เพราะว่า ยู ไอ เขาเอื้อกว่านิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันในด้านของการทำงานกันดีกว่านะครับ แน่นอนว่า ซี พี ยู ของทั้ง สอง รุ่นเนี่ยแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ ฝั่ง Samsung เนี่ยเลือกใช้เป็น Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี นะครับ ส่วนในฝั่งของ Apple นะครับ iPad เนี่ยเลือกใช้เป็น Apple เอ สิบสี่ Bionic นั่นเอง ถ้าพูดถึงในด้านของการใช้งานทั่วๆไปนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเนาะ การใช้งานโซเชียล อีบุ๊กหรือว่าการท่องเว็บอะไรต่างๆเนี่ยทั้งคู่ทำได้ดีพอๆกันนะ แต่ถ้าเกิดว่าเทียบกันในด้านของประสิทธิภาพความเร็วจริงๆเนี่ย อันนี้เราก็ต้องยอมรับนะว่า เอ สิบสี่ Bionic เนี่ยเร็วกว่า Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี อยู่ประมาณหนึ่งเลยนะ เราก็ต้องทำความเข้าใจแล้วก็ยอมรับให้ได้นะว่า Apple เอ สิบสี่ Bionic เนี่ยเร็วกว่านะครับ การใช้งานเนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะเร็วพอสมควรเลยแหละ การเล่นโซเชียลก็ไม่ต่างกันนะฮะ อย่างที่ผมบอกไปมัลติมีเดียก็ไม่ต่างกันนะฮะ แต่ว่าในด้านของลำโพงเนี่ย อันนี้ผมอยากจะให้คุณผู้ชมนะครับ ฟังเทียบกันลองดูว่าระหว่าง iPad Air สี่ นะครับกับ Tab เอส เจ็ด FE เนี่ยตัวไหนดังเพราะแล้วก็มีความดังมากกว่ากันนะครับ ไปฟังกันเลย หลังจากที่ฟังมานะครับคุณผู้ชมก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าในฝั่งของ Tab เอส เจ็ด FE ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดังกว่าแล้วก็ดูเพราะกว่าด้วยนะครับถึงแม้ว่าทั้งคู่นะจะเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอเหมือนกันก็ตามนะแต่ว่าในด้านของ Samsung เนี่ยให้ลำโพงคู่มาแต่จูน by เอ เค จี นั่นเองนะครับในด้านของความดังความเพราะเนี่ยจะมีมากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนชอบโทนเสียงแบบ iPad เนี่ยก็อาจจะเทไปในฝั่งของ iPad ก็ได้นะฮะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะแต่ส่วนตัวผมว่าลำโพง เอ เค จี เพราะกว่านั่นเองนะครับส่วนในด้านของการใช้งานอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานแบบไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับเวลาเราเขียนเราได้งานมาหรือว่าเราได้เอกสารมาเนี่ยเราอาจจะเซ็นเพิ่มหรือว่าอาจจะใช้งานเพิ่มเนี่ยผมมองว่าทั้งคู่เนี่ยใช้งานได้ปกตินะครับรับมาบันทึกเป็น พี ดี เอฟ ส่งออกเป็น พี ดี เอฟ ได้เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับในด้านของการแบ่งหน้าจออันนี้อาจจะต้องพูดกันนิดนึงนะครับฝั่ง Apple iPad Air สี่ ตัวนี้ก็แบ่งหน้าจอได้นะครับสามารถใช้งานร่วมกันนะครับสองหน้าจอพร้อมๆกันได้นะครับส่วนในฝั่งของ Samsung ตัวนี้นะครับสามารถแบ่งหน้าจอพร้อมกันได้สูงสุดถึงสามจอเลยนะแล้วก็ยังมีโหมด DeX อีกด้วยซึ่งโหมด DeX ของเขานะครับสามารถแบ่งหน้าจอได้ Unlimited เลยก็ได้นะครับสามารถเปิดหน้าจอแบบใช้งานหลายๆอย่างพร้อมกันนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับ คุณผู้ชมนะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันใช้งานสองหน้าจอก็พอแล้วหรือว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่า multi screen เนี่ยจำเป็นมากๆนะครับหรือว่า multi function เนี่ยจำเป็นมากๆในด้านของการแบ่งจออะไรต่างๆเนี่ยอาจจะสำคัญมากๆนะครับบางคนเนี่ยก็อาจจะใช้งานหลายๆจอพร้อมกันนะครับอาจจะใช้ พี ดี เอฟ นะครับอาจจะฟัง YouTube ดู Netflix อะไรต่างๆพร้อมกันเนี่ยอาจจะเหมาะสำหรับเจ้าตัว Tab เอส เจ็ด มากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ซีเรียสนะรู้สึกว่าสองแอปเนี่ยมันก็พอแล้วนะครับ iPad Air สี่ ก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วนะครับดังนั้นในด้านของการแบ่งหน้าจอเนี่ย Samsung จะมีตัวเลือกให้เยอะกว่าเพราะว่ามีโหมด DeX มาให้นั่นเองนะครับมาพูดถึงในด้านของการใช้งานตัดต่อกันดีกว่าอ่าตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นมากๆเลยก็ได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเป็นสาย editor หรือว่าทำงานเกี่ยวกับงานออนไลน์หรือว่าปัจจุบันเนี่ยให้ส่งงานเป็นวิดีโออะไรต่างๆนะครับดังนั้นการตัดต่อเนี่ยอาจจะจำเป็นมากๆนะครับในด้านของการใช้งานทุกวันนี้เนาะซึ่งผมก็ได้ลองนะครับนำวิดีโอเหมือนกันทั้งคู่นะครับใส่เอฟเฟกต์หรือว่าใส่อะไรต่างๆนะครับจำนวนเวลาที่เท่ากันนะครับแล้วก็กด render พร้อมๆกันเนี่ยจาก footage นะครับจะเห็นได้ชัดว่า iPad Air สี่ ตัวนี้ render เร็วกว่ามากๆเลยนะครับเร็วกว่าประมาณ สาม เท่านะซึ่งอันนี้ผมยอมรับได้นะครับเพราะว่า Apple เอ สิบสี่ Bionic หรือว่า ซี พี ยู ของเขาเนี่ยแรงจริงนะฮะอันนี้เราก็ต้องยอมรับได้นะครับส่วนในด้านของ Snap เจ็ดห้าศูนย์ จี เนี่ยถามว่าตัวนี้มันไม่แรงหรอก็ต้องบอกว่ามันถือว่าใช้ได้นะใน rate ราคานี้นะครับแต่ก็ไม่ได้แรงสู้ เอ สิบสี่ Bionic อันนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับในด้านของการ render เนี่ย iPad Air สี่ กินขาดเลยนะครับส่วนถ้าเกิดว่าเป็นในด้านของการเล่นเกมล่ะทั้งสองรุ่นนี้สามารถเล่นได้ไหมผมมองว่าทั้งคู่เนี่ยเล่นได้ตามปกตินะครับจากเกมที่ผมไปลอง test มาเหมือนกันนะครับอย่าง Call of Duty กับ พับ จี Mobile เนี่ยจะเห็นได้ว่าความต่างเนี่ยจะอยู่ที่ความละเอียดนั่นเองฝั่ง iPad Air สี่ นะครับจะสามารถปรับความละเอียดสูงสุดได้ที่ Ultra เอช ดี เลยนะครับสำหรับเกม พับ จี Mobile เนี่ยบอกได้เลยว่าสุดมากๆเลยนะฮะส่วนในฝั่งของ Samsung Tab เอส เจ็ด เนี่ยตรงนี้ครับสามารถปรับความละเอียดได้ที่ เอช ดี เท่านั้นเองซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นข้อพิจารณาสำหรับเกมเมอร์ก็ได้นะฮะส่วนตัวผมมองว่าในด้านของการเล่นเกมเนี่ยอาจจะไม่สำคัญสักเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมจริงๆเนี่ยอาจจะแนะนำเป็นมือถือหรือว่าอาจจะแนะนำเป็นอย่างอื่นซะมากกว่าเพราะว่าแท็บเล็ตสองรุ่นนี้นะครับเล่นเกมอย่างเดียวเนี่ยผมว่ามันไม่คุ้มนะถ้าเกิดว่าการใช้งานทั่วไปอย่างที่ผมกล่าวมาเนี่ยน่าจะคุ้มกว่านะครับการทำงานการตัดต่อการ render อะไรต่างๆเนี่ยทั้งคู่เนี่ยเหมาะมากๆเลยนะครับส่วนถ้าเป็นสายเกมอยากจะได้ iPad ด้วยนะครับแล้วก็อยากจะได้ Tab เอส เจ็ด ด้วยเนี่ยเล่นเกมได้ไหมต้องบอกว่าเล่นได้นะครับสบายๆเนาะไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับหรือว่าจะเป็นอะไรต่างๆเนี่ยเล่นได้สบายๆอยู่แล้วนะครับ ซี พี ยู ระดับนี้นะครับแล้วก็แท็บเล็ตราคานี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเล่นได้อยู่แล้วแต่ว่าไม่แนะนำให้เอาไปเล่นซื้อมาเพื่อเล่นเกมนะครับเพราะว่ามันสามารถทำงานได้เยอะกว่านั้นนั่นเองนะครับในด้านอุณหภูมิความร้อนต่างๆนะครับในระหว่างที่เล่นเกมเนี่ยผมมองว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ต่างกันนะครับจัดการความร้อนได้ดีมากๆเลยเนาะส่วนในด้านของเรื่องกล้องนะครับสำหรับกล้องหลังเนี่ย Samsung Tab เอส เจ็ด นะครับจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะส่วนในฝั่งของ iPad Air สี่ เนี่ยให้ความละเอียดกล้องหลังมาอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลซึ่งส่วนตัวผมบอกตามตรงเลยนะครับสำหรับกล้องหลังเนี่ยในด้านของความละเอียดเนี่ยผมให้ iPad มากกว่านะครับแล้วในด้านของความสวยงามความคมชัดเนี่ยยังไง iPad ก็กินขาดอยู่แล้วนะครับ Samsung เนี่ยรู้สึกว่าอาจจะไม่เน้นในด้านของกล้องสักเท่าไหร่นะครับพอถ่ายได้ก็พอแล้วนะฮะส่วนด้านของกล้องหน้าครับฝั่ง Samsung จะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับส่วน iPad เนี่ยจะให้มาอยู่ที่ เจ็ด ล้านพิกเซลเนาะส่วนตัวผมมองว่าในด้านของกล้องหน้าก็อาจจะไม่สำคัญสักเท่าไหร่เพราะว่าคง จะไม่มีใครใช้ iPad Selfie หรอกหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าการใช้งานยุคปัจจุบันเนี่ยต้องบอกตามตรงว่ากล้องหน้าเนี่ยเอามีไว้สำหรับถ่ายวิดีโอคอลหรือว่าเอาไว้ประชุมออนไลน์แบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นใช้ Zoom ใช้ Google Meet อะไรแบบนี้ผมมองว่ากล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมา ห้า ล้านหรือว่า เจ็ด ล้านเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับแต่ในด้านของความกว้างนะครับของกล้องเนี่ย Samsung จะกว้างกว่านิดนึงนั่นเองนะครับการรองรับต่างๆนี่ครับสำหรับการรองรับเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับว่าเจ้าตัว iPad Air สี่ ตัวนี้นะครับรุ่นที่ผมเอามา วี เอส กันเนี่ยจะเป็นรุ่นเริ่มต้นเนาะก็จะเป็นตัวที่รองรับ Wi-Fi อย่างเดียวนะครับตัวนี้เนี่ยยังไม่รองรับซิมการ์ดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอัพราคาขึ้นไปเนี่ยก็จะรองรับซิมการ์ดได้เนาะส่วนในตัว Tab เอส เจ็ด FE ตัวนี้นะครับจะรองรับเป็นซิมการ์ดแบบ แอล ที อี หรือว่า สี่จี ปกตินั่นเอง Wi-Fi นะครับเจ้าตัว Samsung Tab เอส เจ็ด เนี่ยรองรับเป็น Wi-Fi ห้า อยู่เลยนะครับในขณะที่ iPad Air สี่ เนี่ยรองรับเป็น Wi-Fi หก แล้วนะครับซึ่ง Wi-Fi ห้า กับ Wi-Fi หก เนี่ยการรับหรือว่าความเสถียรของคลื่นสัญญาณเนี่ยแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ Bluetooth ทั้งคู่เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ไม่แตกต่างกันนะครับส่วนในด้านของแบตเตอรี่นะครับสำหรับเจ้าตัว Samsung Tab เอส เจ็ด นะครับตัวนี้นะให้ความจุแบตเตอรี่มาที่ หนึ่งหมื่นเก้าสิบ มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับในแท็บเล็ตในราคานี้นะครับแต่ถ้าถามว่าแท็บเล็ตจอใหญ่ขนาดนี้ให้แบตมา หมื่น มิลลิแอมป์ก็ถือว่าโอเคนะครับหยวนๆพอรับได้นะครับส่วนในฝั่งของ iPad Air สี่ นะครับให้ความจุแบตเตอรี่มาที่ เจ็ดพันหกร้อยหก มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับส่วนในด้านของการรองรับชาร์จเร็วเนี่ยฝั่ง Samsung จะรองรับอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์แต่ไม่แถมมานะอยากได้ต้องซื้อเพิ่มนะครับเช่นเดียวกันกับ iPad เหมือนกันนะฮะอยากได้ชาร์จเร็วต้องซื้อเพิ่มเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับส่วนตัวผมมองว่าจากที่ลองใช้งานมาทั้งคู่นะถามว่าแบตตัวไหนอึดกว่ากันอันนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่าขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยอีกแหละซึ่งถ้าเกิดว่าแบบเล่นเกมอย่างเดียวหรือว่า render งานอย่างเดียวเนี่ย iPad แบตหมดเร็วกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใช้งานทั่วไปเนี่ยผมมองว่าทั้งคู่พอๆกันนะครับแบตไม่ได้อึดมากนะถือว่ากลางๆนะฮะส่วนถ้าถามว่ารุ่นไหนเหมาะกับใครนะครับสำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่าถ้ามีงบเพียงแค่ สองหมื่น บาท แต่อยากจะได้ปากกาด้วยเนี่ยแล้วก็อยากจะได้แท็บเล็ตนะครับที่สามารถรองรับซิมการ์ดได้ใส่ซิมการ์ดได้เนี่ยผมแนะนำเป็น Samsung Tab เอส เจ็ด FE ดีกว่านะครับเนื่องจากว่าตัวนี้นะครับในราคานี้เนี่ยคุณจะได้ปากกามาด้วยไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับแล้วก็สามารถใช้งานนะครับใส่ซิมแล้วก็เปิดเน็ต แอล ที อี ปกติใช้งานได้เลยนะครับส่วนถ้าเกิดว่าใครนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีมือถือที่ปล่อย Wi-Fi ได้อยู่แล้วนะครับอยากจะได้แท็บเล็ตสักรุ่นหนึ่งแรงๆนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ปากกานะครับผมมองว่า iPad Air สี่ ก็ถือว่าตอบโจทย์นะแต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีงบเพิ่มฉันมีเงิน สองหมื่น บาท แล้วก็อยากจะได้ปากกาด้วยแต่มีงบเพิ่มต่างหากเนี่ยผมว่า iPad Air สี่ ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับในด้านของความแตกต่างจุดอื่นๆนะครับก็คือในด้านของหน้าจอใครนะครับที่เป็นสายแบบว่าชอบดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำ Samsung จะดีกว่านะครับเนื่องจากว่าขนาดจอที่ใหญ่กว่านะครับดูซีรีส์ได้เต็มตากว่าอ่านซับได้ง่ายกว่าสบายตากว่า และอีกอย่างหนึ่งก็คือลำโพงดังกว่า แล้วก็เพราะกว่าด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่เป็นสายทำงานแบบว่านานๆดูซีรีส์ทีนะครับแต่ว่าจะเป็นสายแบบทำงานตัดต่อวิดีโอ บ้างนะครับเลคเชอร์งานหรือว่าจำเป็นจะต้องแบบใช้ ซี พี ยู แรงๆจริงบางทีเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแนะนำเป็น iPad จะดีกว่านะครับเพราะว่า ซี พี ยู ของเขาแรงจริงโดยรวมๆนะครับขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมเลยว่าคุณผู้ชมเนี่ยมีงบเพิ่มหรือเปล่านะครับที่อยากจะได้ปากกาถ้าเกิดว่าคนที่มีงบเพิ่มเนี่ยผมแนะนำเป็น iPad Air สี่ จะดีกว่าแล้วก็คุ้มกว่านะเนื่องจากว่าหนึ่งแหละ ซี พี ยู แรงกว่านะครับการ render งานการเล่นเกมหรือว่าการใช้งานอื่นเนี่ยผมรู้สึกว่า iPad Air สี่ จะคุ้มกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่มีงบแค่ สองหมื่น บาท แต่ว่าอยากจะได้แท็บเล็ตที่ดูหนังได้ดูซีรีส์ได้แล้วก็ใช้งานได้ด้วยเนี่ยผมมองว่า Galaxy Tab เอส เจ็ด FE ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานของผู้ชมแล้วก็งบของคุณผู้ชมด้วยนะครับโอเคครับการ วี เอส กันระหว่าง iPad Air สี่ แล้วก็ Samsung Galaxy Tab เอส เจ็ด FE ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงบ้างครับในแง่มุมของตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับเกือบลืมไปหลายๆคนอาจจะถามว่าเฮ้ยพี่ทำไมไม่ยกการใช้แป้นพิมพ์นะครับของเจ้าตัว Tab เอส เจ็ด FE อันนี้ผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่แฟร์นะครับสำหรับเจ้าตัว iPad Air สี่ เนี่ยเนื่องจากว่าผมมองว่าแค่ฟังก์ชันแค่นี้ iPad Air สี่ ก็น่าจะกินอยู่ประมาณนึงเลยเพราะว่า ซี พี ยู แรงกว่านี้ก็ถือว่ามีใช้ไปกว่าครึ่งแล้วนะครับเพราะว่าจุดอื่นๆหรือว่าด้านอื่นๆเนี่ยมันพอๆกันเลยนะครับสามารถใช้งานได้พอๆกันนะฮะส่วนถ้าเกิดว่าใครนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยพี่จุดตรงนี้เนี่ยมันไม่แฟร์นะผมรู้สึกว่า iPad มันดีกว่าจุดตรงนี้ Samsung มันดีกว่าก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ได้เช่นกันนะครับเราสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็อาจจะแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับเพราะว่าจุดที่ผมไป test มาเนี่ยอาจจะไม่ได้ละเอียดเท่าเพื่อนๆที่สามารถใช้งานได้จริงๆแล้วก็ยาวๆนั่นเองนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมเนี่ยคิดเห็นยังไงกับรุ่นไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เช่นกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะรู้ว่าคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นการรีวิวหรือว่าการ วี เอส กันรุ่นไหนเนี่ยก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาพวกเราลงคลิปด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับสามารถติดตามรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับช่องทาง ไอ ที หรือว่าวงการมือถือได้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook Instagram Twitter หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ ZIXZESTER ดอท คอม ของพวกเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปวันนี้ผม Dream Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ละกัน อันนี้เอาไปทำปกนะครับทำหน้าดีๆดิ ได้ปะโอเค โอเค โอเค คัดครับ